อย่าง Black Magic เนี่ยเปิดหน้าจอได้ซ้ายขวา
Red Magic
Red Magic จะเปิดหน้าจอได้
มึงเอาคอนเทนต์เหรอ
Black Magic มันคืออะไรวะ
กูก็ไม่รู้ Black Shark กับ Red Magic
<laughs>
โหมดเกมเนี่ยมันสามารถปรับ setting หลายอย่างได้เยอะ อย่างเช่นเรื่องของเสียงนี้ถ้าเกิดเราอยู่ในเกมนะครับ เราจะกดพูดเป็นเสียงแบบลุงแก่ๆคนนึงเราก็กดเลือกโหมดปุ๊บ แล้วก็กดบันทึกเสียง โอ้ลาด้วยลุงเล่นไม่เป็น ก็กดปล่อยเข้าไป มันก็จะพูดให้ในเกม
เสียงผู้หญิงเสียงผู้หญิง
สวัสดีค่ะ
กราบสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับแบงค์
ไปแล้วครับ
เฮ้ยยังอยู่
ยังอยู่ครับโอเค
ไอ้เหี้ย
เพิ่งเปิดคลิป
เปิดคลิปมา5 วิมึงเอาเลยเหรอ
ครับขอโทษครับ
ก็เรากลับมาเจอที่ห้องที่คุ้นเคยแต่ว่ารอบนี้เราก็แต่งตัวให้มันดีขึ้น
ครับ ใช่
สังเกตดูนี่เข้าธีมหน้าหนาวนะฮะเป็นไง
ครับ หนาวมาก
เฮ้ย
หนาวจนเหงื่อแตกเลย
<laughs> นี่หน้าฝน
นี่ยิ่งกว่าทิฟฟี่
เยี่ยทิฟฟี่2 ชั้น
อันนี้ก็สอง
ใช่
พูดเพื่อ
<laughs> วันนี้เนี่ยเราจะมารีวิวสมาร์ทโฟนที่เราได้แกะกล่องกันไว้
ครับ
แล้วก็ในคลิปแกะกล่องนี่ค่อนข้างที่จะโบ๊ะบะพอสมควร
ใช่
โบ๊ะบะถึงขั้นนี่มีคำหยาบเต็มทีมตัดต่อก็ไม่เซ็นเซอร์ให้เราเลย
ใช่
บอกว่าเอ้ยพวกมึงไหลมันก็ไหลกันไป
เดี๋ยวเราจะขึ้นว่าใครที่
ไปตามพ่อแม่มาดูด้วย <laughs>
<laughs> นะครับ
ก็ถ้าเกิดว่ามีหลุดหยาบตอนไหนก็ขออภัยด้วยนะครับแต่ไม่ขอโทษหรอกนะเฮ้ย
ครับ อ่ะ เป็นของกู
<laughs> รอบที่แล้วมึงเอา intro กูไป
กูขอโทษแล้วกัน
ยังไม่ทันพูดอะไรเลย
โอเค
Black Shark นะครับ
ครับ
spec ไปเปิด Google เดี๋ยวให้แบงค์เล่าคร่าวๆแล้วกันเนาะ
ใช่ ได้ครับ
หน้าจอขนาดเท่าไหร่แบงค์
6.67 นิ้ว ตัวเลขมันล็อกซะเหลือเกิน
ถ้าเป็นเครือ Xiaomi นี่ขนาดหน้าจอแบบนี้อยู่แล้ว
ครับ
นะครับแล้วก็แผงหน้าจอ
Super AMOLED ครับนี่
นี่นะครับเป็นจอ E4 ด้วย
ใช่ครับ
ครับ E4 นะไม่ใช่อีตูดเฮ้ยเป็นจอที่มีค่า
เออ
Delta E ค่อนข้างต่ำก็คือเป็นจอที่สีสันดีนั่นเองนะครับรองรับ
ครับ อืม
HDR10 Plus Refresh Rate เท่าไหร่แบงค์
ใช่ 144 เฮิร์ตซ์
เย็ดเค
เยี่ยแค่เปิดจริงไม่ถึงแล้วครับ
ก็ <laughs> Touch sampling เท่าไหร่ครับ
720 ไม่ใช่อันนั้นมัน
นี่
Legion จริงเหรอเท่ากันโอเค
720 จริง
ถูกต้อง
<laughs> spec มึงมั่วนี่หว่า
ไม่มั่ว
CPU ที่เขาให้มาครับ
โอ้โห Snapdragon 870 นี่
นี่หลายๆคนเขาบ่นว่า888มันร้อน
ใช่
ไอตัวนี้ก็ให้มาเป็น870ซึ่งมันก็คือ865นั่นแหละนะครับนี่พูดแบบมันแมนเนาะนะครับแล้วก็ตัว
ครับ ครับ ใช่
5G ก็ยังเป็นแบบ external modem อยู่
อืม
นะครับเวลาเปิด 5G แบตก็จะไหลพอสมควรแต่ว่าได้ข้อดีตรงที่ว่าราคาเขาถูกด้วยนะครับแรมเริ่มต้นให้มาเท่าไหร่แบงค์
ใช่ แรม8 ROM 128 ครับ แต่ว่าตัวที่เราหยิบมาเนี่ย
ไม่ได้เราหยิบกูซื้อมา
ตัวที่ว่าคุณตั้มซื้อมาเนี่ยแรม
ครับ
12 ROM 256 ครับ
ตัวท็อปครับตัวท็อปผมเป็นคนที่ชอบตัวท็อปนะ
ต่อครับครับ อ๋อ
เวลาไปเที่ยวกับแบงค์ก็จะสั่งตัวท็อปตลอด
ใช่ ใช่ กูไม่เคยไป
ไม่อือหือด้วยนะ
ไม่ไปด้วย
เอา
ก็แบตเตอรี่นะครับ 4,500 พร้อมด้วย fast charge 120 วัตต์ แต่ว่าในกล่องเนี่ยให้มาแค่
67 เร็วกว่าพวก
อืม
Xiaomi ที่ให้มา 55 วัตต์นะครับ
ใช่
เร็วกว่าพวก ROG
อืม
เร็วกว่าพวก Red Magic หรือว่าเร็วกว่าพวก
ใช่ครับ
Legion Phone ที่ให้มาในกล่องนะครับ
ครับ
อันนี้คือว่าเป็นข้อดีของเขานะ ตัวฟีเจอร์เด่นๆ สมาร์ทโฟนรุ่นนี้ที่เราไปลองเล่นๆคลำๆกันมาเนี่ยก็มีหลายอย่างอยู่เหมือนกัน
อืม ใช่ครับ
นะครับเดี๋ยวผมขอเริ่มฟีเจอร์เด่นที่ผมชอบก่อนแล้วกัน
เชิญครับคุณตั้ม
นะครับอย่างแรกก็คือไอตัวปุ่ม Magnetic
เฮ้ย mechanic
Mechanic เหรอ
mechanic
Mechanic ใช่ไหมเนี่ยคุณลองสังเกตเสียงดูเวลาเราสไลด์ปุ่มเขาออกมา
ครับ
มันเป็นเสียงแบบพวกปืนพกอ่ะ
reload อะ reload
แล้วมันแบบไอ้ปุ่มที่เราดึงขึ้นมาครับปกติแล้วเนี่ยถ้าเป็นสมาร์ทโฟน gaming ที่เราหยิบมาข้างหน้าอย่างพวก ROG Legion Black Shark อะไรเงี้ยครับพวกนี้มันจะเป็นปุ่มที่เป็นแบบพวก
ครับ
Air Trigger กัน
ถูกต้อง
ก็คือปุ่มที่เป็นรับ Force Touch แรงเสมือน
ใช่ครับ
แล้วก็ไปประมวลเอาแต่ว่า
อืม
Black Shark ไม่ใช่มันเป็นปุ่มจริงๆ
ใช่ครับผม
Feeling แบบ PlayStation
ถูกต้อง
แล้วก็ไอ้ปุ่มที่ดึงขึ้นมาเนี่ยในระเวลาปกติคุณก็สามารถเอาไปใช้ในการ custom เป็นปุ่ม R1 L1 ได้
ใช่ครับ
แต่ว่าในเวลาปกติเนี่ยคุณสามารถ custom ปุ่มให้พวกนี้ให้กลายเป็นอย่างอื่นอย่างเช่นปุ่มอันบนสุดของเรา custom เป็นอะไรครับ
อืม ใช่ เป็นแบบว่า capture หน้าจอเนี่ยผมเพิ่งเปลี่ยนมา
capture หน้าจอ นี่อย่างนี้ก็ได้หรือว่าไอ้ปุ่มข้างล่างผม
ใช่
custom เป็น
ไฟฉาย นี
นี่
่
อู้ตาแตก
ผมบอกเลยเวลาไปดูคอนเสิร์ตโอ้ยยังดูไม่ได้เลยประเทศไทยเศร้าจังเลย
เฮ้ย เอาสมมุติว่าเราอยู่อเมริกาแล้วกัน
อ่า ใช่ใช่
เราไปอยู่ Green Day
ใช่ โอ้โหกินดี ปกติคนต้องไปรูดมือถือลงมาเปิดไฟฉายอันนี้ไม่ต้องครับ ใช้ mechanic trigger
สมมติเปลี่ยนวงปุ๊บจัสตินบีเบอร์ขึ้นอ่ะเอาลง
ปึ๊กเดียวปิดไฟ ปิดไฟ
<laughs> อย่างที่2ฟีเจอร์มันที่ผมชอบก็คือว่าตัวเครื่องมันบางแล้วก็เบามากมันดูไม่เหมือนกับสมาร์ทโฟน gaming ซะทีเดียวที่เราหยิบมาเนี่ย Black Shark ROG Red Magic
ครับ
ทั้งหมดที่เราเล่ามาเนี่ย Legion น่ะหนักมากหนักเกือบเท่าไหร่นะวันที่เราชั่งกัน
โอ้โห 270กว่ากรัม
แต่ว่าไอ้ตัวเนี้ยน้ำหนักประมาณ200หน่อยๆซึ่งน้ำหนักเนี่ยมันเท่าๆกันเลยกับ iPhone 12 Pro Max อีกอย่างคือขนาดหน้าจอมันอ้าวกูเปิดแฟลช
อ้าว
<laughs> เราว่าระวังดีๆนะฮะขนาดหน้าจอมัน 6.67 นิ้ว
ครับผม
มันก็เลยดูแบบเฮ้ยไม่ได้ต่างจากสมาร์ทโฟนอย่างพวก Xiaomi หรือว่าอะไรพวกนี้มากมายนะกับตัวราคาครับในหมู่บรรดาสมาร์ทโฟน
อ่าใช่
gaming phone ที่เปิดตัวมาในปี 2021 นี้เนี่ย
ตัวนี้ถูกสุดแล้ว
ราคาเท่าไหร่แบงค์
16,990
ถ้าซื้อตอนลดใน Lazada
เหลือประมาณ15,000ใช่ไหม15,000กว่าๆเอง
ใน Lazada ใน Shopee เนี่ยลดบ่อย 7 7 8 8 9 9 10 10 4 4 อยากซี่โทรมาเฮ้ย
แต่ ครับเฮ้ย
รวมถึงจุดเด่นของเขาเลยที่แบบเจ้าอื่นให้ไม่ได้คือ fast charge 120 วัตต์นะครับถ้าเกิดเราคุณไปมีตังค์ไปซื้ออะแดปเตอร์ชาร์จของมันมานะ
ต้องซื้อแยกนะ
ต้องซื้อแยกประมาณ 1,500 1,600 แบงค์มีอะไรบ้างที่ไม่ชอบใน ตัว Black Shark 4 ตัวนี้ในเรื่องของฟีเจอร์
เอาเรื่องที่ชอบก่อนได้ไหม
ได้ชอบเรื่องอะไรบ้าง
เรื่องที่ชอบผมชอบในโหมดเกมของเขาจะมีอยู่อย่างหนึ่งก็คือสมมุติถ้าเกิดคุณบอร์ดเกมตั้งเอาไว้คุณไปกดโหมด Hang Up ของเขาเนี่ย
ครับ
หน้าจอมันจะดับให้เองอัตโนมัติแต่ว่าเกมก็ยังทำงานอยู่
คือถ้าเกิดเป็นสมาร์ทโฟนรุ่นอื่นๆเนี่ยมันทำให้ได้อย่างมากสุดก็แค่หรี่แสงสว่างหน้าจอลง
ถูกต้อง
อันนี้คือดับไปเลย
ใช่ถ้าเป็นซัมซุงก็จะเป็นตัวล็อกขึ้นมา
นึกออก
แต่นี่คือดับไปเลย
พูดถึงโหมดเกมมีอยู่โหมดหนึ่งที่ผมชอบด้วยของเขา เขามีโหมดที่ใช้ในเรื่องของการเปิดหน้าจอได้3เกม
นี่ผมกำลังจะพูด
แล้ว ไม่เป็น3เกมที่แบบใช้งานได้จริงอ่ะ
ถูกต้อง
อย่าง Black Magic เนี่ยเปิดหน้าจอได้ซ้ายขวา
Red Magic
Red Magic จะเปิดหน้าจอได้
มึงเอาคอนเทนต์เหรอ
Black Magic มันคืออะไรวะ
กูก็ไม่รู้ Black Shark กับ Red Magic
<laughs>
กลายเป็น Black Magic
ไอ้เหี้ยวะตอนแรกเนี่ยผมกับแบงค์คุยกันว่าไอ้เหี้ยมันจะได้สักเท่าไหร่วะเพราะว่าแบบ
ถูกต้อง
CPU RAM มันน่าจะมีจำกัดสรุปก็คือมันล็อกไว้ประมาณ3เกมแล้วเราลองเปิดเกมใหญ่ๆดูแล้วมันก็แบบใช้งานได้เนาะ
ใช่ที่สำคัญคือไม่ว่าคุณจะกดมันสักกี่นิ้วต่อกี่นิ้วเนี่ยในทุกเกมอ่ะมันก็ใช้งานได้หมดเลย
พูดง่ายๆคือคุณสามารถเล่นเกมหนึ่งไว้บนเกมหนึ่งไว้ล่างคุณกับเพื่อนคุณเนี่ยผลัดกันเล่นได้เลยเพราะว่าตอนก่อนหน้าที่เราจะมานั่งอัดกันเราสงสัยเรื่องนี้ผมก็เปิด
อ่า ใช่ อืม
Cookie Run ไว้ข้างบนข้างล่างเป็น pubg ผมเล่น pubg ข้างล่างไอ้แบงค์เล่น Cookie Run ข้างบน <laughs> แม่งเล่นได้
มันรู้สึกอิสระมากเลยนะอีกอย่างหนึ่งในโหมดเกมเนี่ยมันสามารถปรับ setting หลายอย่างได้เยอะอย่างเช่นเรื่องของเสียงนี้ถ้าเกิดเราอยู่ในเกมนะครับเราจะกดพูดเป็นเสียงแบบลุงแก่ๆคนนึงเราก็กดเลือกโหมดปุ๊บแล้วก็กดบันทึกเสียงโอ้ลาด้วยลุงเล่นไม่เป็นก็กดปล่อยเข้าไปมันก็จะพูดให้ในเกม
จริงวะเนี่ย
จริง
คือบางทีแบบเราแบบสมมติว่าแบบเฮ้ยพี่แบงค์เกมจ๋าเฮ้ยคนดัง
เออ เอ้ยคนรู้จักมีบ่อยอยู่เขาเล่นกลางคืนพี่เสียงคุ้นยังเลยเอาละปรับเสียงก่อนสวัสดีครับ
<laughs> เฮ้ยเสียงผู้หญิงเสียงผู้หญิง
สวัสดีค่ะ
เอาสิ่งที่ไม่ชอบบ้างอะสิ่งที่ไม่ชอบบ้าง
โอ้โหสิ่งที่ไม่ชอบเลยนะครับนั่นก็คือสแกนนิ้วข้างจอ
คือสแกนนิ้วเนี่ยตอนแรกผมคิดกับแบงค์นะว่าสแกนนิ้วมันคงจะรู้สึกแบบมันจะช้าป่ะวะมันจะหงุดหงิดป่ะวะเพราะว่าผมกับแบงค์เนี่ยถนัดมือซ้ายด้วยกันทั้งคู่
อืม ครับ ครับ
เอ้ยไม่ใช่ <laughs> ทำอะไรเนี่ย
ตีกลอง
<laughs> คือตอนแรกคิดว่าจะหงุดหงิด
อ่า
แต่พอใช้ไปใช้มาเนี่ยไม่ได้หงุดหงิดกับสแกนนิ้ว
ใช่ครับ
หงุดหงิดที่มึงเร็วเกินไป
ถูกต้อง
เดี๋ยวแบงค์ทำให้เขาดูอ่ะเดี๋ยวแบงค์ทำให้เขาดูคือมันเร็วมากเว้ยเร็วแบบเร็วเหี้ยๆ
นี่คือการสาธิตนี่ผมใช้มือขวานะครับเพราะว่าสแกนนิ้วผมใช้มือขวา
อ่ะดูนะ
แน่ไม่มา
เอาไม่ได้
ไม่โดนไม่โดน
เนี่ยคือแบบโดนนิดนึงอ่ะมีจังหวะหนึ่งที่แบงค์มาสาธิตให้ผมดูเว้ย
แน่ แน่ ก็คือผมจะเก็บใช่ไหมสมมุติเราเปิดหน้าจออยู่พอเรากดเก็บปุ๊บแล้วมือเราไปโดนอีกนิดนึงอ่ะ
อ่ะ คือแค่เฉียวอะ
แค่เฉียวแบบผมเลียให้ดูเลย
เลีย
นี่อ่ะ
คือนิ้วมันสะกิดจริงๆเว้ยอันนี้ก็เป็นจุดที่ผมกับแบงค์เห็นร่วมกันว่าแบบไม่ชอบนะครับอ่ะก็ประมาณนี้นะครับอย่างที่ 2ที่ผมไม่ชอบในเรื่องของตัวฟีเจอร์มันก็คือเรื่องของ UI การแปลภาษาของเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะงงๆนิดนึง
ใช่ ใช่ ครับ อ่า เหมือนเอาภาษาอังกฤษไปใส่ translate มาแล้วก็เอามาลงในเนี่ย
Google Translate แปลแบบงงๆอ่ะอย่างที่3ที่ผมไม่ชอบคือเรื่องของการใช้งานอย่างเช่นพวก 5G แล้วก็แบตเตอรี่มันที่ค่อนข้างจะลดเร็วไปหน่อย
君の虜になってしまえばきっとこの
เดี๋ยวค่อยคุยเรื่องแบตเตอรี่แต่ว่า 5G เนี่ยมันควรจะได้
อืม
5G ที่เป็น SoC แล้ว
ใช่
ก็ rate ราคานี้ก็ด้วยความที่มันเป็น 870 นะเนาะบางเกมเนี่ยมันก็ปรับไม่เท่ากับพวก 888
ใช่ครับ
นะครับแต่ว่ามีอยู่แค่ไม่กี่เกมนี่ต้องบอกก่อนเกมโดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ย 870 865 888 มันจะปรับได้เหมือนกัน
ครับ
เกมใน mainstream นะมีอยู่แค่พวก
ใช่
LOL ที่มันจะปรับต่างอยู่นิดนึง
อืม
หมดละนี่คือ spec แล้วก็ฟีเจอร์ถ้าเกิดว่าคุณอยากจะดูรายละเอียดเพิ่มเติมไปดูได้ที่คลิป Unbox นะครับแต่ทำใจไว้ก่อนนิดนึงใครมีลูกมีหลานก็อย่าเพิ่งให้เขาดู
ครับผม
<laughs> คำหยาบเพียบอะ
นอกจากมีคำหยาบแล้วก็ไม่มีสาระอีกด้วย ขอบคุณครับ
<laughs> แนะนำให้เปิด Google อ่านเร็วกว่า
ใช่ครับ
นะครับเอาเริ่มจากการเล่นเกมแบบบ้านๆก่อนแล้วกันแบงค์
ครับผม
เป็นยังไงบ้าง RV PUBG Call of Duty อะไรพวกนี้ฟินไหม
ถ้าเป็นเกมบ้านๆนะครับ ที่ผมได้ลองเล่นเล่นได้ลื่นมากครับ ทุกเกมเลยว่าจะเป็น
อืม
ROV ไม่ว่าจะเป็น Call of Duty หรือว่าเกมต่างๆ Cookie Run ต่างๆเนี่ยเล่นได้ลื่นๆมากนะครับ แล้วก็ในระยะเวลา 1 ชั่วโมงที่ผมเล่นผ่าน 5G
อืม
ปรับความสว่างให้เป็นสูงสุด เปิดเสียง 50%เนี่ยแบตเตอรี่ลดไม่เยอะ ถ้าเป็นเกมบ้านๆนะ
เท่าไหร่ได้ประมาณ
ลดไปประมาณ 22%
เฮ้ยก็ไม่ต่างกับพวก iPhone Samsung
ถูกต้องครับ
ใกล้ๆกันเลย
ใช่
ถ้าเล่นผ่าน Wi-Fi มันจะอึดกว่านี้ปะ
เล่นผ่าน Wi-Fi เนี่ยผมได้ลองเล่นเหมือนกันที่ห้องนะครับ 1 ชั่วโมงเนี่ยลดไปประมาณ 18%
ก็น้อยลงมาหน่อยนึงเฮ้ยถ้าเกิดเป็นเกมบ้านๆนี่ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่รับได้เลยนะเว้ยความร้อนเป็นยังไงบ้างครับ
ใช่ครับ อืม ความร้อนนะครับ 1 ชั่วโมงที่ผมเล่นเนี่ย ความร้อนเพิ่มขึ้น 10 องศาแค่นั้นเอง
ถ้าเป็นเกมบ้านๆคนทั่วไปเขาเล่นกันสำหรับแบงค์แล้วปล่อยผ่านได้เลย
ใช่ ปล่อยผ่านครับปกติเลย
ถ้าเป็นเกมระดับสูงล่ะ
เกมระดับสูงเนี่ยที่ผมได้ลองเล่นนะครับ
มีเกมอะไรบ้างที่เราไปเล่นมา
มี Genshin Asphalt PUBG แล้วก็ Identity V
เป็นยังไงบ้างเกมพวกนี้
ประมาณนี้ ถ้าเกิดเป็นเอาเกมหนักสุดก่อนเลย อย่าง Genshin นะครับ Genshin เนี่ย ถ้าให้ผมเทียบความรู้สึกที่ผมชอบนะ ผมจะชอบ 870 มากกว่า 888
ชอบ 870 มากกว่า 888 เหรอวะอันนี้คือทุกรุ่นเลยไหม
ใช่ครับ อันนี้คือทุกรุ่นเลย
จริงเหรอทำไมวะ
ตั้งแต่ที่ลอง test มามันรู้สึกแบบ 870 มันเสถียรกว่า แล้วความร้อนมันก็แบบ
ไม่ได้เยอะเท่า 888
เออ ใช่ครับ
เป็นไงบ้าง feeling การเล่นเกมใหญ่ๆมาดีไหม
โอ้โห ลื่นทุกเกมเลยครับ ยกเว้น Genshin แล้วกัน เกม PUBG ก็ลื่นนะครับ ในตัวของ Black Shark ตัวนี้เนี่ย รู้สึกชอบที่สุดในมือถือเล่นเกม เพราะว่า 1 คือปุ่มมันเป็นปุ่มแบบ
อืม
mechanic pop up trigger นะครับ
อ่า
มัน feel กดมันรู้สึกดีกว่า 2 คือด้วยขนาดหน้าจอที่มันไม่ใหญ่เกินเนี่ย เวลาเราเล่นต่างๆเนี่ยมันจะแบบ
อืม เออพอนึกออกพอนึกออก
มันจับพอดีมือถ้าจะไม่ชอบก็น่าจะเป็นเรื่องเสียงนิดหน่อย ตอนที่เรายังไม่ได้อัดหน้าจอเนี่ย เสียงมันเบามาก ผมพยายามเปิด
อืม
100%แล้ว ถ้าไปดูในคลิปผมนะ มันก็แบบเฮียยังไม่ดังว่ะเออ
อุ้ยอุ้ย
พอผมเปิดแบบอัดหน้าจอปุ๊บ โอ้โห มึงไปขุดมาจากไหนก็ไม่รู้ โอ้โห เสียงดังมากนะครับ แต่ว่านั่นแหละ พอเรากดหยุดอัดปุ๊บ เสียงมันก็เบาเหมือนเดิมใช่
แผ่วเหมือนเดิม ก็อันนี้เป็นฟีเจอร์เรื่องของการเล่นเกมระดับสูงเนาะ
ครับผมใช่
ถ้าเทียบกับสมาร์ทโฟนทั่วๆไปที่ไม่ใช่สมาร์ทโฟน gaming ที่เป็น 888 แบงค์จะให้คะแนนตัวนี้เท่าไหร่เต็ม 10
ผมให้ 10 เลยแล้วกัน
ก็คือไม่ต่างกันเลย
ไม่ต่างกันเลยนะครับ
ถ้าเทียบกับสมาร์ทโฟนที่เป็น 888 ที่เป็น gaming phone ด้วยกันอย่าง ROG อย่าง Legion อย่าง Black Shark อะไรอย่างเงี้ย
ผมให้สัก 9
9 เต็ม 10
ครับ
อ่ะโอเคก็ยังถือว่ามีความห่างอยู่นิดนึงแต่ไม่ได้เยอะมากเกมระดับสูงความร้อนกับแบตเตอรี่เนี่ยเป็นยังไงบ้าง
ใช่ 1 ชั่วโมงนะครับที่ผมได้เล่นผ่าน 5G ความสว่าง 100% เกมระดับสูง 1 ชั่วโมงแบตเตอรี่ลดไป 30%
โอ้เดี๋ยวนะ 30% เลยเหรอ
โอ้โห ครับ
เยอะมากเลยนะ
เยอะครับ
ถ้าเป็นพวกอย่าง ROG Phone 5 อะ
ROG Phone 5 เนี่ยประมาณ 25%
1 ชั่วโมงแบตเตอรี่ลดไป 30% นี่ถือว่าเยอะนะครับสำหรับสมาร์ทโฟน
เยอะครับ
gaming ความร้อนเป็นยังไงบ้างครับ
โอ้โห สูงสุดที่ผมวัดได้เลยก็คือ 50 องศา 57 องศา
50.7 องศา
ถูกต้อง
ประมาณกลมๆให้ก็ 51 แล้วมันพอจะจับได้ไหมเพราะว่ามันมีหลายๆรุ่นอย่างเช่น
51
ROG Phone เวลาเราไม่ใส่พัดลมเงี้ยพอมันร้อนเกิน
ถ้าร้อน
50 ปุ๊บแม่งแตะไม่ได้เลย
ความรู้สึกผมนะ มันค่อนข้างที่จะร้อนมาก แต่ว่าถ้าเกิดปล่อยทิ้งไว้สักแป๊บหนึ่งอ่ะ มันก็เย็นลงอย่างรวดเร็ว
นี่คือจุดที่คุณจะต้องเอาไปพิจารณานะครับว่าเทียบกับมือถือ gaming phone อื่นๆแล้วเนี่ยจะแบตลดน้อยกว่านี้อย่าง Red Magic อย่าง ROG ที่มันเสถียรแล้วเนี่ยแบตเตอรี่มันจะลดน้อยกว่า Black Shark
ครับผม
เพราะ Black Shark เป็น CPU ที่เป็น gen เก่าคือ 870 1 ละ
อืม
2 5G มันยังเป็น external modem 3 แบตเตอรี่มันให้มาแค่ 4,500 มิลลิแอม
ใช่
เรื่องของความร้อนเงี้ยผมกับแบงค์คุยกันแล้วว่ามัน
มันร้อนเกิน
ร้อนเกินแล้วมันจะแพ้ Legion แพ้พวก Black Shark ตรงที่ว่ามันไม่ได้ built in turbo fan มาให้
ถูกต้องครับ
มันจะแพ้ ROG ที่ ROG เนี่ยถ้าเกิดว่าคุณซื้อตัวท็อปคุณจะได้พัดลม Aero Active Cooler ไปด้วย
ครับผม
ซึ่งปัญหาความร้อน 50 องศาของแม่งคือจบเลย
ใช่
พอตัวนี้เสร็จปุ๊บเนี่ยเอ้าในกล่องก็ไม่แถม
มันไม่แฟร์กับผม
เราก็เลยจะเรียกว่าไปซื้อมาก็ไม่ได้เพราะว่าเราซื้อมาก่อนหน้านี้แล้ว
ใช่ครับ
อย่างที่บอกครับผมกับแบงค์มือคนบ้ามือถือ gaming ฮะ
ตรงรุ่นเลย
ก็ไปซื้อของ Black Shark มา คือผมอยากจะบอกว่าไอ้พัดลมตัวน้อยๆที่คุณเห็นอยู่ตรงนี้ครับ มันไม่เหมือนกับพวกเจ้าอื่นๆ ตรงที่ว่าอันนั้นเนี่ยเราสามารถเชื่อมต่อกับตัวเครื่องแล้วเดี๋ยวมัน
เจ้าเอ๋ย
stand alone ได้
ใช่ครับ
มันใช้แบตจากตัวเครื่องได้ แต่ว่าตัวพัดลมของ Black Shark เนี่ยนะครับ มันจะต้องเสียบไฟเลี้ยงอยู่ตลอดเวลา
ใช่
นี่คือข้อเสียนะครับ แต่ข้อดีคือแม่งเย็นมาก
ครับ
เย็นถึงขนาดที่ว่าไอ้น้ำเกาะเย็นเจี๊ยบเลย เล่นกับแบงค์มาตะกี้ประมาณสักชั่วโมงนึงได้มั้ง
ครับ
อุณหภูมิปกติเวลาเราเล่นอย่างเงี้ยมันจะขึ้นมาประมาณสักเท่าไหร่ได้
ถ้าเกม pubg เกมเดียวประมาณ 45 ถึง 48 องศา
พอใช้ตัวพัดลม Black Shark ครับ
หรือ 38 องศา
คือตอนแรกผมไม่เชื่อ
ใช่ครับ
ไอ้แบงค์ลากอุณหภูมิให้ดูมึงดูเพื่อน
ดูเลย 38.7 องศา
<laughs> เฮ้ยใครที่เล่นนานๆแล้วอยู่กับที่ไม่ไปไหนไปซื้อพัดลมตัวนี้มาได้
ครับ 1,190 บาท
ใครซื้อ
<laughs> ไม่มีตังค์
ประมาณนี้นี่คือเรื่องของการเล่นเกมแล้วก็ความร้อนแล้วก็อุณหภูมิ
ครับ
นะครับทีนี้เรามาพูดถึงโหมดการเล่นเกมบ้างดีกว่า
ได้ครับ
โหมดที่ใช้ในการเล่นเกมเนี่ยนะครับถ้าเทียบกับยี่ห้ออื่น custom ได้ไม่เยอะเท่าเพราะว่าไอตัว
ใช่
Air Trigger ของชาวบ้านชาวเมืองเขาเนี่ยอย่าง Legion Phone แม่งมีมาให้8ตัว ROG มีมาให้6
Red Magic มี2 ตอนนี้ก็มี2เหมือนกัน แต่ว่าจะใช้ในเรื่องของเซ็นเซอร์กา
เอียง
ร flip แทน
ซึ่งก็มาช่วยเพิ่มปุ่มได้อีกประมาณปุ่มหนึ่งรวมแล้วเนี่ยในตัวเขาเนี่ยมีทั้งหมดเขาเรียกว่า3 shortcut ใช้ปุ่ม R1 ใช้ปุ่ม L1 แล้วก็ใช้การ flip ซึ่งผมชอบอย่างหนึ่งนะไอตัว
Flip
setting การ flip ของเขาเนี่ยเซตได้ทั้งแบบว่า flip หงาย flip คว่ำเอียงซ้ายเอียงขวาได้หมดอยู่ที่ว่าคุณถนัดแบบไหน
ใช่ครับ
คือโหมดเกมมันเนี่ยตำแหน่งในการเปิดจะไม่เหมือนชาวบ้านเขาอย่างหลายๆยี่ห้อเงี้ยก็คือลากจากข้างบนลงมาข้างล่างปุ๊บก็เข้าโหมดเกมให้เลย
ครับ ใช่
ไอตัวเนี้ยจะต้องสักมุมหนึ่งอ่ะ
มันสามารถ setting ได้ว่าคุณจะให้โหมดเกมของเราเนี่ยมาจากตำแหน่งไหน ถ้าอยากได้ 4 ตำแหน่งเลยอย่างนี้
ก็เซตไป4ตำแหน่งเลย
ใช่ครับ
โหมดเวลาเราอยากจะ boost CPU อ่ะหรือว่าโหมดที่เวลาเราอยากจะปิดแจ้งเตือนหรือว่าโหมดที่เราอยากจะเปิดนู่นเปิดนี่เปิดนั่นนะครับมันจะต้องเข้าไปลึกๆซึ่งมันไม่เหมือนยี่ห้ออื่นที่มันมี
ครับ ใช่ใช่
shortcut มาให้เยอะอ่ะ
ใช่ครับ ยกตัวอย่างง่ายๆเลยปุ่มโชว์ FPS แบบเรียลไทม์ต้องเข้าไปลึกมาก ถ้าเกิดเป็นป่านี่กูหลงตายห่าเลย พูดจริง
เรื่องของการบันทึกหน้าจอในหมู่บรรดาทั้งหมดที่เราเล่นมาเนี่ยไอตัวนี้ถือว่าบันทึกหน้าจอได้ดีสุดหรือว่าแย่สุด
ใช้คำว่าปกติของมือถือเล่นเกมดีกว่า
ยังไง
เวลามันบันทึกหน้าจอเนี่ยมันก็จะขับ frame rate ได้สูงสุดเหมือนกันนะครับ แล้วก็ภาพเนี่ยที่ออกมามันก็ดูลื่นหมดทุกรุ่น แต่ว่าที่ถ้าเกิดนับเรื่องอัดหน้าจอที่ผมชอบที่สุดนะ ผมจะชอบตัวของ
ROG
ROG Phone มากกว่า รายละเอียดเกมอะไรต่างๆ ดูสวยกว่า
เรื่องของโหมดที่ใช้ในเรื่องของการ live stream ถ้าเป็น ROG หรือ Legion
ก็จะ มี
Red Magic มีปะ
Red Magic ไม่มีครับ
เนี่ยไอสองยี่ห้อเนี้ยมันมีโหมดที่ใช้ในการ live stream ได้ค่อนข้างดีอย่าง
ครับ
ROG Phone เนี้ยครับโหมดที่ใช้ในการ live stream ก็ง่าย
อืม
สะดวกเร็ว
ครับใช่
Legion นี่คือโหออก YouTube ออก Twitch ได้แบบ Full HD 60 เฟรมด้วยซ้ำเปิดกล้องได้ด้วยซ้ำ
โอ้โห
ตัด Green Screen ได้ด้วยซ้ำคือโหมดที่มันออกแบบมาคือแบบเฉพาะเจาะจงมากสาย
ครับ
live stream คือคุณ stand alone แล้ว live stream ได้เลยแต่ Black Shark มันไม่เหมาะอย่างยิ่งสำหรับการ live stream แบบ stand alone เพราะไอตัวฟีเจอร์ live stream ของมันนะครับมันมีนะอย่างเช่นแบบมีใคร donate มีแจ้งเตือนอะไรเงี้ยมันมีให้มันจะต้องไปใช้กับแอปในฝั่งของประเทศจีนแอปในฝั่งของพวก global อ่ะมันยังไม่ได้ทำมารองรับในวันนี้
ใช่
ถ้าคุณจะเอาไปใช้ live stream ทำได้ไหมครับแบงค์
ถ้าเกิด live stream ผ่านตัวการ capture ของ Elgato เนี่ยไม่ได้ครับ
จริงเหรอ
ภาพไม่ขึ้น
ลองแล้วใช่ปะ
ลองแล้วเหมือนกัน
อันนี้คือเราลองให้แล้วนะครับว่าแบบมันไม่ขึ้นจริงๆแต่ถ้าเป็นพวก
ครับ ใช่
ROG
ขึ้น ขึ้นใน port ที่มันอยู่ตัวข้างเครื่อง
ใช่ไหมเนี่ยเห็นไหมมันทำมาเพื่อแบบสาย
ใช่
live stream แล้วอ่ะ
ใช่ครับ
ไอ้ตัวนี้มันไม่ขึ้นนะครับ
ครับผม
แต่มันก็มีวิธีการแก้ปัญหาอยู่ทำอย่างไรครับ
ผมไปโหลดแอปพลิเคชันแอปหนึ่งชื่อว่า
พรปะ
ไม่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  Red Red
<laughs> เรด <laughs> อย่างแก่เย้เด็กรุ่นใหม่เขาไม่รู้จักกันแล้ว
อ๋อชื่อแอปว่าเดาหวานครับผมไม่รู้ว่าอ่านถูกหรือเปล่าเดาหวานดาเอาหวาน
ครับ อะไรนะ เดี๋ยวขึ้นมาให้ เดี๋ยวขึ้นมาให้
นะครับ ซึ่งวิธีการใช้งานง่ายมาก
ไปดูได้ในช่องแบงค์
ใช่ครับเพราะผมยังไม่ทำ <laughs> เดี๋ยวผมไปทำให้ดูเลยแล้วกัน <laughs> โอเค ซึ่งมันจะได้เปรียบในเรื่องของการ stream ที่มันสามารถโชว์ frame rate ในหน้าจอได้แอปพลิเคชันโฆษณาแล้วตอนนี้
ครับ
แล้วก็มือถือรุ่นไหนที่มันไม่รองรับ 3.0 อ่ะมัน
มันก็ใช้วิธีการนี้ได้
ใช่แล้วก็มันจะดึงเสียงของมือถือไปใช้ได้ด้วย
คือมีเสียงในเกมไปด้วยเอาง่ายๆซึ่งปกติแล้วเนี่ยเสียงในเกมเนี่ยมันจะต้องไปกับพวก
ถูกต้อง
USB 3.0 หรือว่า 3.1 อันนี้คือ
ถูกต้อง
2.0 ก็พอได้ขอให้เป็น
ครับ
Type C ก็พอ
ใช่ครับ
อ่ะโอเค นี่ก็เป็นความรู้สึกของเราที่เราเอาตัว Black Shark 4 ตัวท็อปไปลองใช้นะ
ครับ
ผมไม่รู้ว่าตัวอื่นจะเป็นแบบนี้หรือเปล่า อย่างเช่นตัวต่ำสุดหรือว่าตัว 4 Pro อาจจะดีกว่านี้ก็ได้นะครับอันนี้ก็แล้วแต่กันไปเนาะ
อืม ใช่
เรื่องของกล้องครับ อันนี้เสริมให้นิดนึงเนาะ
อ๋อ
เพราะว่าสมาร์ทโฟนเล่นเกมเนี่ยโดยส่วนใหญ่เนี่ยเราก็ไม่ได้worry
เชิญครับผม
เรื่องกล้องมากนะครับอันนี้พูดแบบตรงๆว่าในหมู่บรรดาสมาร์ทโฟน
ครับ
gaming ทั้งหลายแหล่ตัว Black Shark 4 เนี่ยเป็นตัวที่สำหรับผมนะ ถ่ายรูปหรือว่าถ่ายวิดีโอออกมาได้ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่
ครับ
อยู่ในเกณฑ์ปกติ พอๆกันเลยกับ Red Magic คือพอใช้ได้ แต่ว่าอย่าไปจริงจังกับมันมากนะครับ
อืม
ข้อดีคือด้วยความที่มันได้ซอฟต์แวร์จากมี่มาบ้างในบางส่วนมันก็แบบพอถูกๆไถๆไปได้ ข้อดีคือไมค์มันดีมาก
อืม
อันนี้คือสำหรับใครที่เอาไปใช้ในการ live stream นะ หรือว่าใช้ในการแบบเอาไปถ่ายคอนเทนต์หรืออะไรเงี้ย
ครับ
ไมค์มันค่อนข้างดีนะครับ แล้วก็เวลาเก็บเสียงหรือว่าอะไรเงี้ยมันพอใช้ได้อยู่บ้าง
ครับผม
คะแนนสำหรับผมนะ
ครับ
ภาพนิ่งเนี่ยผมคงให้สัก8เต็ม10แล้วกัน กับราคา 15,000ที่ให้กล้องหน้า 20 ล้านมาให้ให้กล้องหลัง
อืม
48 ล้าน ให้เลนส์ macro 5 ล้าน แล้วก็เลนส์ ultra wide 8 ล้านอะไรเงี้ย มันก็เอ้ยพอดูได้ ถ้าเป็นงานวิดีโออาจจะให้เกินกว่านั้นนิดนึงนะครับประมาณ
8.5
8.5 ก็โอเคพอใช้ได้นะครับ
ครับ
นี่คือพอกินได้ไม่ได้แย่มากนะครับอาจจะมีภาพย้วยบ้าง
กินได้ ครับ
อาจจะมีแบบกลางคืนยงยงย้วยย้วยโดยเฉพาะเลนส์
เออ อ่าครับ
ultra wide เงี้ย คือแบบว่าโอ้โหใช้งานจริงค่อนข้างยากนะครับแต่ว่าโอเค
ครับ
คนที่ซื้อมือถือ gaming phone ไปต้องทำใจเรื่องนี้บ้างอยู่แล้ว
ไม่ครับคนที่ซื้อมือถือเล่นเกมเขาไม่ถ่ายรูปครับ
ใช่ ไม่ค่อยทำอะไรกันอย่างนั้น
ใช่ครับ
ก็หวังว่าคลิปนี้คงจะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อย
<laughs> มากแล้วครับ
นะครับสำหรับน้องๆที่แบบกำลังสนใจสมาร์ทโฟน gaming สักเครื่องหนึ่งอยู่
ใช่ครับ
งบประมาณแค่ 15,000 คุ้มนะ
โคตรคุ้มอ่ะ
โอเคละแน่นอนว่ามันดีไม่สู้พวก rog มันดีไม่สู้พวก Red Magic หรือว่า Legion อยู่แล้ว ด้วยค่าตัวที่เขาถูกกว่าเป็นหมื่น
อืม
เทียบกับ Legion เริ่มต้นเท่าไหร่ 25,000 ประมาณ
25,000
80-90%นี่คือให้ได้เลยนะครับ ก็คุณลองไป weight น้ำหนักกันเอาเองแล้วกัน หลาย ๆ เกม หลาย ๆ feeling ที่เราไปเจอมาแหละ Snapdragon 870 เนี่ยดีกว่า 888 ด้วยซ้ำ
ใช่
ถ้าอยากดูทดสอบเกมเพิ่มเติม
ตามไปดูได้ที่ช่องแบงค์เกมจ๋าครับ
โอ้โหชิงพูดก่อนเลยนะมึงเนี่ย
เดี๋ยวมึงฉีกกูอีก
<laughs> ถ้าอยากดูทดสอบกล้องเพิ่มเติมก็ช่อง
พี่นิวเบิร์นแคม
เบิร์นแคมนะครับ
ครับผม
โอเค เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ อยากให้ทำรุ่นไหน อยากให้ดู VS รุ่นไหนอะไรยังไงก็คอมเมนต์มา
ใครที่อยากซื้อนะครับต้องการลายเซ็นคุณตั้มก็เพิ่มมูลค่านิดหนึ่ง
จ่ายเพิ่มอีก 200เราเล่นเราเล่น
<laughs> ใช่เพิ่มอีก200
โอเค เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ
บ๊ายบายนะ